วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ subscribe ช่องเกษตรสตอรี่ สวัสดีครับผมเพื่อนพ้องน้องพีนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับผมช่องน้อยๆช่องนี้ก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับผมสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผมฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาก็ดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับฟาร์มงัวอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผม ที่เพิ่นว่าจะเปิดราคางัวนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเบิ่งนะครับว่างัวตัวใดราคาเท่าใด นะครับผมเราจะไปเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องเอามาเบิ่งพร้อมกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน้อยครับผม
ผมน้องกรครับ
น้องก่อนนะครับผมครับใส่ครับตัวใดว่าจะเปิดเนาะ
ครับ ตัวนี้ครับ
เอาสูงหลายสูงสูงสูงเท่าใดเนาะครับ
ร้อยประมาณร้อยห้าสิบนี่ครับประมาณนี้
ร้อยห้าสิบ ท้องว่างหรือจังไดครับ
ท้องแล้วครับ
ตัวนี้ท้องแล้วนะครับผม
เจ็ดเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับผม
ครับ
อ่าผสมตัวใดไว้เนาะครับ
ฮุดตันครับ
ผสมฮุดตันไว้นะครับผมครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาอยู่ตรงไกลๆครับ สูงประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนะครับผม เห็ดเขาเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวจะว่าเพิ่งข้างทางนี้ครับ ขออนุญาตครับ ยาวดีนะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ครับเปิดไปเท่าไหร่เนาะครับผม
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบนะครับผมเจ็ดสิบคะแนนนะครับผม
ครับ
ที่อยู่อยู่ตรงไหนเนาะครับผม
อยู่บ้านกุดแคน
บ้านกุดแคนนะครับ
ตำบลหนองโน
ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
สามศูนย์เจ็ดสองครับ
สามศูนย์เจ็ดสองนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมก็ เข้ามาสอบถามราคานำเพิ่นใดนะครับมาต่อรองราคานำเพิ่นใดนะครับผม เปิดไปเจ็ดสิบคะแนนนะครับผมทองหกต่ำนะครับ ครับผมท่านใดสนใจก็โทรติดต่อกันมาได้นะครับ ไปอีกตัวหนึ่งจะเสร็จแล้วครับผม
อยู่คอกนี่ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เพิ่นจะเปิดราคานะครับ ลูกมามามาโอ้กินจังหน่อยนะครับ ครับตัวนี้เปิดไว้จักคะแนนเนาะครับผม
สี่สิบเจ็ดครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับผม อายุเขาประมาณเท่าไหร่นะครับ
มันท้องท้องหนึ่งครับท้องแรกครับ
อ๋อท้องแรกครับผมครับผมเปิดไว้สี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมท่านใดสนใจก็โทรสอบถามราคานำเพิ่นได้นะครับผมหรือสิมาชมตัวจริงก็ได้นะครับผมว่าสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับประมาณนี้ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบขึ้นนะครับผมครับ ท่านใดสนใจก็ออกมาสอบถามเบิ่งตัวจริงได้นะครับผม ครับผมพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ สูงประมาณเท่าไหร่เนาะครับ
สี่ร้อยสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่สิบเอ่อสี่ร้อยห้าสิบนะครับเนาะ ร้อยห้าสิบ อ่าเปิดไว้จักคะแนนครับผม
สี่สิบเจ็ดด้วยกันครับผมคือกันกับตัวนั้น
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดคะแนนเหมือนกับตัวนั้นเลยนะครับผมคือกันเลยครับกับตัวนั้นนะครับสี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับผม ว่าก็สูงร้อยห้าสิบนะครับผม ห้าสิบสองได้นะครับ ท้อง
ท้องแรกคือกันครับ
ท้องแรกท้องว่างอยู่มั้งครับเดี๋ยวนี้ครับผมท้องว่างอยู่นะครับผม
แม่นครับ
ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้เปิดไว้จักคะแนนครับผม
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับผม เท่ากันกับตัวนั้นนะครับผมกันเอาสองตัวพร้อมกันกับเพิ่นอาจจะลดราคาให้นะครับ เข้ามาสอบถามที่ฟาร์มได้เลยนะครับผม ครับผมสุดท้ายนะครับท่านใดสนใจนะครับผมที่เข้ามาจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงนะครับผมหรือจะโทรสอบถามเพิ่นใดนะครับเอาครับขอที่อยู่ไหมนะครับผมน้อง
บ้านกุดแคน
ครับ
ตำบลหนองโน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับผม
เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ห้าสองเก้า สามศูนย์เจ็ดสอง ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณน้องน้องยังครับ
น้องกรครับ
ขอขอบคุณน้องกรนะครับผมที่มาให้ข้อมูลมาเปิดราคางัวนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมจังใดถ้าสนใจก็โทรติดต่อสอบถามครับน้องกรได้นะครับผม สวัสดีครับ